ครับสำหรับ China Watcher หรือว่า American Watcher นะฮะ
ครับ
ผู้ติดตามผู้ติดตามทั้งจีนและทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมบอกว่าเมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญอีกวันหนึ่ง
อืม
ก็คือการที่ชัคชูเมอร์ นะครับ ได้นำคณะของวุฒิสมาชิกหกคนนะครับ ไปเยือนประเทศจีนไปลงที่เซี่ยงไฮ้นะฮะนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยเพิ่งจะออกข่าวมาแค่ไม่กี่วันนะฮะแล้วก็ไปจีนเลยแต่ว่าไม่ได้ไปจีนประเทศเดียวนะฮะ จะไปญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ด้วยนะหลังจากที่ไปจีนเสร็จนะครับนะ
ครับ
แล้วก็ทั้งหกคนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นสวอาวุโสทั้งสิ้นเลย นะครับที่เราต้องให้ ค่าข้อสังเกตเป็นพิเศษเนี่ย ผมบอกได้เลย ว่า สองวันนี้ต้องจับตามองเลยว่าจีนต้อนรับขับสู้หรือว่ามีมรรคมีผลในการพูดคุยกับชัคชูเมอร์ยังไง
ยังไง
นะครับ เพราะอะไรครับเพราะถ้าเราตามการเมืองสหรัฐมานานๆเราจะรู้เลยนะว่า ทั้งชัคชูเมอร์นะครับและอีกคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าทีมของริพับลิกันที่ไปด้วยกันนี่นะฮะว่าไปด้วยกันครั้งนี้มันไปด้วยกันสองพรรคใช่ไหมนะครับ
ครับ
ก็คืออีกคนหนึ่งชื่อชื่อไมค์ คลาโปนะเคลโปนะครับนะ ทั้งคู่เนี่ยเป็นสว ที่ดำรงตำแหน่งมาแล้วถึงยี่สิบกว่าปีแต่ยาวนานมากนะฮะ
โอ้โห นาน
เรียกว่าเป็นผู้อาวุโสของการเมืองในระดับต้นๆของอเมริกาเลยนะฮะ และชัคชูเมอร์เนี่ยนะครับนอกจากเป็นสวมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าจนถึงทุกวันนี้นะครับต่อเนื่องกันมาแล้วเนี่ย แล้วก็เท่ากันเลยสองสองคนนี้นะฮะทั้งทั้ง ไมค์ เคลโปนะครับชัคชูเมอร์เนี่ยเริ่มเป็นสวมาพร้อมกันในปีสองพันในปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าก็คือยี่สิบสี่ปีมาแล้วนะครับนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาก็ได้เป็นสสอยู่ต้องหลายสมัยนะฮะ ครับอย่างชัคชูเมอร์เนี่ยเป็นสสอยู่ถึง อยู่ถึง แปดเก้าสมัย นะครับ คือชัคชูเมอร์เนี่ยเริ่ม เป็นสสเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสอง นะ แล้วก็ไปเรื่อยมาจนถึงหนึ่งเก้าแปดอ่าหนึ่งเก้าเก้าแปดแล้วก็ลงสมัครเอ่อสวแทนใช่ไหมฮะนะครับแล้วก็ชนะใช่ไหมแล้วก็เป็นสวมาตั้งแต่บัดนั้นนะฮะ ส่วนไมค์เคลโปเองก็ เป็น เป็นสสอยู่ประมาณสักสามสมัยนะฮะนะครับตั้งแต่ประมาณสักปีเก้าสามตอนนี้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ย นะครับก็ได้เป็นสว จนถึงทุกวันนี้ฉะนั้นสองคนนี้จะมีเส้นทางการเมืองเนี่ยที่คล้ายๆกัน นะครับอายุก็เกือบจะเท่ากันเลยนะฮะชัคชูเมอร์นะครับเกิดในปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับนะอ่าก็ก็ตอนนี้ก็ย่างเจ็ดสิบสามปีอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยนะอ่าในปลายเดือนพฤศจิกายนเขาก็อายุครบเจ็ดสิบสามปีนะครับนะก็ก็ถือว่าเป็นผู้คร่ำหวอดและที่สำคัญมากก็คืออะไรครับของชัคชูเมอร์เนี่ยก็คือเขาเป็นพรรคเดโมแครต
อืม
ซึ่งเป็นผู้ครองเสียงข้างมากอยู่ในวุฒิสภาในขณะนี้ นะครับแล้วตำแหน่งสำคัญมากของชัคชูเมอร์ก็คืออะไรครับ เป็นหัวหน้านะครับผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภา จริงๆแล้วมันก็คือมันก็คือประธานสภาประธานวุฒิสภานั่นเอง
วุฒิสภา
นะครับเพียงแต่ว่าโดยโดยโดยไอ้กฎหมายของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ไม่มี
นะครับวุฒิสภาเนี่ยมีประธานสภาก็คือรองประธานาธิบดีนะฮะตอนนี้ก็คือคามาลาแฮร์ริสนะโดยตำแหน่งนะฮะแต่โดยทางพฤตินัยแล้วเนี่ยก็คือผู้นำเสียงข้างมากปัจจุบันนี้ก็คือชัคชูเมอร์
ท่าน อ่า อเมริกาที่เป็น ครับ
ส่วนขณะนี้ผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาสูงว่าวุฒิสภาก็เป็นผู้อาวุโสเหมือนกันนะฮะก็คือมิตมิตแมคโคเนลอายุแปดสิบกว่าแล้วนะฮะคนนี้ก็โอ้โหเรียกว่าคร่ำหวอดมากๆนะครับนะแล้วก็ภรรยาก็เป็นคน คนจีนเชื้อสายไต้หวันด้วยนะครับนะ
โอ้ครับ
นะครับ เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการเมืองของอเมริกานะฮะนะอาเลนชาวนี้นะครับนะที่เป็นภรรยาของมิตแมคโคเนลเนี่ยนะครับเป็น รัฐมนตรีมาแล้วไม่รู้ต้องกี่กระทรวงและกี่กี่สมัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานในสมัยของในสมัยของนะครับของ จอร์จ ดับเบิลยู บุชนะฮะแล้วก็ยังเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมในสมัยของทรัมป์ด้วยแต่ก็แสดงว่าต้องทรงอิทธิพลมากแหละนะแล้วก็เป็นภรรยาของมิตแมคโคเนลซึ่งเป็นผู้นำ เสียงข้างน้อยนะครับหรือว่าผู้นำฝ่ายค้านใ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 นสภาสภาสูงหรือว่าสภา วุฒิสภานี่นะฮะ นะครับฉะนั้นเมื่อเราดูถึงเกียรติประวัติของชัคชูเมอร์เราก็จะเห็นแล้วว่าเขาคร่ำหวอดจริงๆรวมทั้งไมค์เครโปด้วยและทั้งคู่ก็จบมาจาก Harvard Law School นะนะครับแล้วก็มีบทบาทสำคัญในวงการเมืองมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างชัคชูเมอร์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการร่างและการดูแลเรื่องพรบหลายๆฉบับที่ผ่านมาในสมัยของ โจไบเดนนี่แหละนะครับ
ชิปแอกเนี่ยชิปแอก
ไม่ว่า CHIPS Science Act ก็ดี Inflation Reduction Act นะฮะที่ใช้เงินถึง
อ่า
สามแสนหกหมื่น กว่าล้านเหรียญสหรัฐเพื่อไปทำให้ประเทศเป็นสีเขียวนี่นะครับ ลดไอ้ปัญหาโลกร้อนทั้งหลายเนี่ย ก็ก็ก็เป็นฝีมือสำคัญนะของของ ของชัคชูเมอร์นะครับฐานะที่เป็น นักการเมืองอาวุโสมากๆอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วในขณะนี้นะฮะส่วน ส่วนกรณีของนะครับของไมค์เครเปอร์ก็เจ็ดสิบสองปีนะครับครับฉะนั้นทั้งคู่เนี่ย ร่วมเดินทางไปที่จีน นะครับและข้อสำคัญคือว่าไปจีนทำไมแต่ทั้งทั้งที่สองชาสองคนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งชัคชูเมอร์เนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย
เออ
วิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์จีนในทาง
ภาคจีนมาก
สาดเสียเทเสียมาตลอด
ครับ
และเริ่มต่อต้านจีนอย่างชัดเจนเท่าที่ผมผมดูประวัติเขานะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันหก
อ่า
นั่นก็คือสมัยที่จอร์จ ดับเบิลยู บุชเนี่ยเป็นประธานาธิบดีอยู่นะครับตอนนั้นเนี่ยชัคชูเมอร์ก็วิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลของรีพับลิกันที่ปกครองประเทศในขณะนั้นนะครับคือปี สองพันหก เนี่ยนะฮะว่าเอ๊ะทำไมไปอ่อนข้อกับจีนทำไมไม่เก็บภาษีสินค้าจากจีนเนี่ยเพราะเราขาดดุลการค้ากับจีนมากมายเหลือเกินเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ นะครับเป็นช่วงที่จีนเนี่ยนะครับกำลังพุ่งทะยานในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างมากใช่ไหมฮะนะ
ครับ
นะครับหลังจากที่ หลังจากที่เศรษฐกิจได้ขยายตัวเติบใหญ่นะครับอย่างมากๆหลังจากเข้า ดับเบิลยู ที โอ ได้ไม่นานใช่ไหมฮะปีสองพันหกนี่นะฮะเป็นช่วงที่จีนเนี่ยขยายตัวมี จี ดี พี เป็นตัวโตเป็นตัวเลขสองหลักอย่างต่อเนื่องกันในช่วงนี้นี่แหละนะครับนะครับเป็นไงฮะและหลังจากนั้นพอทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในตั้งแต่ต้นปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยตอนนี้แหละเข้าล็อกเลยใช่ไหมครับเพราะทรัมป์คือทำอย่างที่ชัคชูเมอร์ได้เสนอเสนอไว้ไงนะมันก็เลยเกิดสงครามการค้าคือเก็บภาษีสินค้ากับจีนเนี่ยอ่าสูงสูงถึง
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะนะครับอ่าของสินค้าจำนวนมากนี่นะครับนะเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณร่วม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้านำของภาษีนำเข้านี่นะเป็นไงครับแต่ว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมจึงพา <coughs> นักการเมืองอาวุโสไปเยือนจีนคุณยศ
อืมเพราะอะไร
ช่วยผมวิเคราะห์หน่อยดิ
เออก็ไม่ก็นักลงทุนอเมริกันอยู่ในเมืองจีนต้องเยอะนี่ชวนกลับประเทศหรือเปล่าครับอาจารย์
แล้วทำไมนี่นะครับเขาจะต้องเดินทางไปแล้วเนี่ยไปเป็นไบพาร์ติชัน
ไปที่เซี่ยงไฮ้ เออไปเป็น opposition
แล้วเนี่ยไม่ใช่ไปจีนประเทศเดียวยังยังพ่วงเอาไปเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นด้วย
เกาหลีกับญี่ปุ่นเออ
เพราะอะไรครับเพราะคุณเดินทางไปจีนประเทศเดียวแล้วไปแค่ไปแค่พักพักเดียวคุณจะถูกด่าได้ไง
อ๋อ
สังเกตว่าทำไมอ่าทำไม <coughs> มาคองเนี่ย ตอนที่เดินทางไปจีนเมื่อต้นปีเนี่ย
ครับ
ต้องหนีบใครไปด้วยครับ
<laughs> นี่ไปเลยครับเอ่อ
เอซูล่า
เอซูล่า
บันเดอร์ไฮเยนนะ
บันเดเลเยน
นะครับ
ครับ
ประธานไอ้ อี ซี Commission นี่นะ
ครับ
นะครับเพื่ออะไรครับเพราะคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้ไปแค่โดดเดี่ยวคุณไม่ได้ไปประเภทแบบแตกแถว ไปจาก อี ยู ไงใช่ไหมครับคุณยังมี
ครับ
คนที่เป็นประธานของ อี ยู เนี่ยหน่วยงานสำคัญของ อี ยู เนี่ยไปร่วมไปด้วยครั้งนี้ก็คงเหมือนกันแล้วก็บอกว่าไอ้หัวข้อที่จะเจรจากันเนี่ยจะพูดเรื่อง human rights บ้าง จะพูดเรื่องไอ้สารไอ้ เอนฟานินนะครับแต่เอนฟานินที่มีปัญหามาก ที่ทำให้คนอเมริกันติดกันนี่นะฮะนะครับแล้วจะพูดถึงเรื่องอะไรครับเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการดำรงความยิ่งใหญ่ของความเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีของของสหรัฐอเมริกา คำถามคือว่าเรื่องต่างๆนี้คุณท่านต้องต้องการไปเจรจากับจีนแล้วมันมันเป็นหน้าที่อะไรของพวกสวนะ
เออ
และจีนเนี่ยเขายินดีเต็มใจจะเจรจาด้วยไหมในเรื่องต่างๆเหล่านี้และมันเป็นเรื่องที่
อืม
เป็นแผ่นเสียงตกร่องหรือเปล่า
อืม
ฉะนั้นจริงๆแล้วแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอ g e n d a ที่ไม่เปิดเผยเนี่ยที่ลึกซึ้งกว่านั้นไง
โอ
ซึ่งมันน่าจะเป็นอะไรเป็นอ
้
g e n d a อะไรครับคุณครับเราช่วยผมก็หน่อย
เป็น เออ เออตรงนี้อะไรเนี่ย
เพราะก่อนไปเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเป็นครับทำเนียบขาวโฆษกทำเนียบขาวออกมา ประกาศเลยครับว่ายินดีที่คณะสวนี้จะไปเยือนไปเยือนจีนแล้วก็อีกสองประเทศ นะครับแล้วก็ประธานาธิบดีรับรู้แล้วแล้วแล้วก็ส่งเสริมด้วยว่าขอให้มีความร่วมมือที่ดีต่อกัน แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามีความเป็นไปได้ไหมฐานะที่เป็นผู้อาวุโสสูงสุดต้นๆเลยในพรรคเดโมแครตนี่นะฮะเพราะคุณเป็นถึงผู้นำฝ่ายเสียงข้างมากในวุฒิสภาเนี่ยนะอยู่ในวงการเมืองอเมริกามาแล้วสี่ห้าสิบปีนี่เลยครับ เป็นไงครับเป็นไปได้ว่าคุณจะนำสารของโจไบเดนเนี่ยไปให้แก่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเพื่อเชิญไปร่วมประชุมเอเปกซัมมิต
โอ้ ถึงบางอ้อเลย
นะครับนะนะนะครับเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้จีนยังไม่ไม่ได้มีการรับรองนะทั้งๆที่โจไบเดนออกมาพูดครั้งแรกครั้งเล่าว่าอยากให้สีจิ้นผิงเนี่ยไปร่วมประชุม
ไม่ตอบไม่อะไร อืม
เอเปกซัมมิตและไม่ใช่เฉพาะเน้นย้ำประชุมในเวทีพหุภาคีนะครับแต่ว่าต้องการมี bilateral มีการประชุมแบบทวิภาคีระหว่างระหว่างอเมริกากับจีนนะครับและจนป่านนี้ ก็ปรากฏว่าไปครับปรากฏว่าก็ยังไม่มีการตกปรับตกตกปากรับคำจากทางฝ่ายจีนนะครับแม้แต่โฆษกของสถานทูตจีนประจำกรุงวอชิงตันดีซีก็ออกมานะครับไม่ให้คอมเมนต์ในเรื่องนี้นะครับมีนักข่าวไปถามนี่นะอะไรต่างๆพวกนี้ครับเป็นไงครับ
ระวังรับคำ ครับ
และเป็นไงครับและข้อสำคัญมันไม่ใช่เฉพาะทีมของชัคชูเมอร์กับไมค์เคลโปที่ไปจีนนะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับใครไปจีนด้วยครับ
เออมีใคร
คนที่สำคัญมากแต่ว่า
รัฐมนตรี
ยาวอยู่ด้วยคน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 ไม่ไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกันแต่ว่าสำคัญมากนะ
ครับ
ไอ้ครับ ก็คือเฮนรี่พอลสันไง
อ่า
เฮนรี่พอลสันอดีตรัฐมนตรีต่าง
รัฐมนตรีครับ
กระทรวงการคลังอันโด่งดังของสหรัฐอเมริกา ในสมัยของของจอร์จ ดับเบิลยู บุชเนี่ย เดินทางไปจีนครับแต่ว่าค่อนข้างจะเงียบๆหน่อยแต่ว่ามันก็มีข่าวมาคือเดินทางได้ไปพบกับ <coughs> รองประธานาธิบดีหันเจิ้น ไปพบกับ นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ด้วยต่างๆด้วยนะครับนะแล้วก็แล้วก็ไปพบกับผู้ว่าแบงก์ชาติของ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 จีนด้วยนะครับนะ
จีน ครับ
นะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันคำถามว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้ <coughs> นะครับ นะครับผู้นำระดับสูงนะฮะทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการเนี่ย
ไปเป็น
จึงไม่ได้ไปเยือนจีนอย่างชนิดหัวกระไดไม่แห้งนะฮะไอ้ก่อนหน้านี้ไปกี่คนก็อย่างที่เราวิเคราะห์กันมาแล้ว นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวข่าวนะครับว่าว่าเอ่อ ฝ่ายจีนที่นำโดยเหอลี่เฟิงเนี่ย เหอลี่เฟิงคือคู่เจรจากับเจเน็ตเยลเลน คงจำได้ใช่ไหมเหอลี่เฟิงก็คือรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ ครับครับไปแล้ว
ที่ทำหน้าที่เป็นซาร์เศรษฐกิจแทนที่ หลิวเฮ่อนะที่หมดเกษียณไปนะครั้งที่แล้วเนี่ยคู่เจรจากับอเมริกาก็คือหลิวเฮ่อใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเหอลี่เฟิงนะครับปรากฏว่าเป็นไงครับก็มีข่าวคราวว่าเหอลี่เฟิงจะเดินทางไปกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อไปเจรจาพูดคุยกับเจเน็ตเยลเลน คำถามก็ว่าเขาไปพูดคุยว่า ว่าด้วยเรื่องอะไรตอนนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในอเมริกา
ที่จะต้องพูดคุยกันอืม
ทั้งที่แต่หลายเรื่องก็ดูเหมือนว่าถึงแม้จะมีปัญหา shutdown นะครับหรือว่า
อ่า
ทะเลาะกันมากมายเรื่อง shutdown อะไรต่างๆเนี่ยแต่เศรษฐกิจมันก็ยังไปได้ไปได้ในระดับหนึ่งพอสมควรใช่ไหม
จบไปแล้วนะ ครับ
นะครับ น่าจะไปคุยเรื่องอะไรครับ
<laughs> ทุกคนนะ
ใช่ไหมครับและถึงขนาดส่งเฮนรี่พอลสันเพราะเขาส่งเฮนรี่พอลสันเพราะอะไรครับเพราะกลัวที่จีนเกรงใจไง
น่าจะ อ๋อ
เพราะจีนเนี่ยเป็นคนเพราะว่าเฮนรี่พอลสันเนี่ยตั้งแต่สมัยเป็น ซี อี โอ ของโกลแมนแซกเนี่ยก็เข้าออกจีนเนี่ยผมว่าไม่ เป็นเป็นร่วมร่วม นับนับแล้วรวมมาแล้วผมว่าเป็นร้อยครั้งอ่ะนะนะครับ
ครับ
นะครับตั้งแต่สมัยสมัยที่เป็น ซี อี โอ ของโกลแมนแซกนี่นะฮะและหลังจากมาเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็ยิ่งไปมาสู่กับจีนนะครับแล้วก็เคยไปนะครับเคยไปถึงขนาดไปไปขอให้จีนเนี่ยช่วยซื้อพันธบัตรไงในช่วงที่เกิดไอ้
อ่า
subprime crisis นี่นะ
ครับ
นะครับอ่า
จีนก็ซื้อด้วยล่ะ
ช่วงปลายไปสมัยของจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะนะครับ
ครับ
ซึ่งเฮนรี่พอลสันตอนนั้นก็ยังรู้สึกยังเป็นรัฐมนตรีคลังอยู่นะครับนะเป็นไงครับและตอนนี้ก็ไปอีก
ครับ
ฉะนั้นถ้าคุณสมมติติดตาม สภาวะของเศรษฐกิจมหภาคในสหรัฐอเมริกาและขณะนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างที่น่าเป็นห่วงครับ และมันก็เป็นความน่าเป็นห่วงที่ไม่แตกต่างไปจากทั่วทั้งโลกในขณะนี้รวมทั้งไทยเราด้วย
อะไรครับ
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการดูแลเรื่องนโยบายการเงินการคลังให้ถูกต้องนะฮะ
อืม
ให้ทันเกมทันการให้สอดคล้องกับที่ควรจะเป็นเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับเพราะถ้าพลาดแล้วมันจะสร้างปัญหาได้มากมายนะครับ
อืมตรงนี้สำคัญ
เพราะอะไรครับเพราะขนาดเนี่ย ปัญหาของนโยบายเศรษฐกิจมหภาคซึ่งมีอยู่สองเรื่องสำคัญนะฮะ
อะไรบ้างครับ
ก็คือนโยบายการเงินกับการคลังไง
อืม
เช่นนโยบายการคลังซึ่งเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเจเน็ตเยเลนนะฮะซึ่งน่าจะสนิทสนมคุ้นเคยกับกับเฮนรี่พอลสันนี่นะนะครับแล้วตอนนี้เธอก็เป็นรัฐมนตรีคลังใช่ไหมฮะพอลสันเคยเป็นตำแหน่งนี้มาก่อนถึงแม้อยู่อยู่ต่างพรรคเลยก็ตามเนี่ยใช่ไหมครับเป็นไงครับ ก็เพราะขนาดนี้ไอ้ผลตอบแทนพันธบัตรอายุทั้งสิบปีและสองปีของอเมริกาเนี่ยหรือว่าไม่ว่าปีไหนก็ตามมันพุ่งพรวดยังไง ใช่ไหมครับอย่างพันธบัตรอายุสิบปีเนี่ยมันขึ้นไปถึงบางช่วงมันก็ไปทะลุ
ครับ
สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะนะ
อืม
นะครับไอ้ผลตอบแทนนี่นะนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆใช่ไหมครับมันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ขึ้นไปสูงขนาดนี้ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าราคาพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาต้องตกลงมากใช่ไหมครับ
อืม
ยิวมันจึงได้พุ่งขึ้นแบบนี้นะนะครับยิวพุ่งขึ้นก็หมายถึงดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนั่นเองและเป็นดอกเบี้ยระยะยาวด้วยเพราะว่ามันเป็นพันธบัตรอายุสิบ
อืม
สิบปีใช่ไหมฮะ
สี่ครับ
แต่ยิ่งพันธบัตรอายุสองปีไม่ต้องพูดถึงเลยตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า
โอ้แพะสูงกว่า
เพราะตอนนี้มันยังเกิดสภาวะ inverted yield curve อยู่ใช่ไหมครับนะ
ครับ
สภาวะกลับหัวกลับหางของไอ้ไอ้ไอ้ราคาพันธบัตรแล้วก็ผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยเป็นไงครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าทำไมต้องไปคุยกับจีนจีนจีนเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เออ
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
เพราะจีนเนี่ยหนึ่งเป็นผู้ถือพันธบัตรและอเมริกามากไหมถึงแม้จะเทขายไปเยอะแล้วก็ตามนะ
มากมากอืม
ตอนนี้ก็คงอยู่ที่ประมาณสักแปดแสนกว่าล้านเหรียญต้นๆน่ะใช่ไหมครับจากที่เคยถือถึง
ครับ
หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเหรียญในช่วงหลายปีก่อนใช่ไหมครับตอนนี้จีนถือสูงสุดนี่นะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังเหลือประมาณล่าสุดนะครับเหลือประมาณสักแปดแสนสองหมื่นกว่าล้านเหรียญนะ
ครับ
และคำถามว่าถ้าจีนยังเทขายต่อเนี่ยราคาพันธบัตรของอเมริกามันยิ่งเป็นยังไงครับ
โอ้ยิ่งลงยิ่งร่วง
และยิวจะเป็นยังไงครับดอกเบี้ยระยะยาวอยู่ที่เป็นยังไงครับ
อืมดอกเบี้ยเพิ่มยิ่งเพิ่มขึ้นใหญ่เลยอืม
และ และทำสิ่งนี้ปั๊บเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอเมริกาเยอะไหมครับคุณครับ
โอ้โหมันต้นทุนต้นทุนทางการเงินก็จะสูงขึ้นด้วยสิตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่นะ นะฮะในใน
มันก็จะกระทบต่อทั้งตลาดเงินตลาดทุนทั่วหมด
ทางตลาดอ่าครับ
เพราะว่าตลาดพันธบัตรอเมริกามันใหญ่โตมโหฬารมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะมูลค่าพันธบัตรที่รัฐบาลอเมริกาออกขายมัน
อืม
ถ้าดูถึงหนี้สาธารณะของอเมริกามันสามสิบสามล้านล้านเหรียญกว่าในขณะนี้ไงนะครับอ่า จี ดี พี ยี่สิบห้าล้านล้านเหรียญเนี่ยคุณมีหนี้สาธารณะก็คือคุณต้องออกออกพันธบัตรมาขายแหละนะครับไม่ว่าจะขายในประเทศก็ดีขายต่างประเทศก็ดีใช่ไหมฮะซึ่งมันมีมูลค่าที่มหาศาลเลยใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่อ
ครับ
ผลตอบแทนก็คือดอกเบี้ยพันธบัตรมันเกิดแกว่งขึ้นมาเนี่ยมันก็กระทบต่อ ภาคทั้งภาคการเงินการคลัง ทั้งสหรัฐอเมริกาและทั่วทั้งโลกด้วย นะฮะอย่างที่เรากระทบต่อเราก็เช่นไรครับ ตอนนี้คุณยศดูสิครับว่าว่าราคาพันธบัตรอายุสิบปีของเราเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยผลตอบแทนมันอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มที่เนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ครับ
อ้าวเพิ่มขึ้นแล้ว เออ
มันขึ้นไปเป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์
ขึ้นเออเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วครับแป๊บเดียวอืม
กว่า ในเวลาเพียงแค่แป๊บเดียวนะครับนะ นะครับพันธบัตรอายุสองปีเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ต้นๆตอนนี้มันขึ้นมาเป็น สองจุดห้า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของเรายังไม่ได้เกิด inverted yield curve นะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันมันก็พุ่งขึ้นอย่างชัดเจนล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นสาเหตุมาจากอะไรก็ตามเงินบาทก็อ่อนค่าลงอย่างฮวบฮาบใช่ไหมครับอะไรต่างๆเพราะอะไรครับเพราะพอราคาพันธบัตรอเมริกามันตกและทำให้ยิวขึ้นเนี่ย
อืม
แน่นอนมันก็จะดึงดูดให้เงินจากประเทศต่างๆเข้าไปในอเมริกาเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรครับ
จากอเมริกา อืม
เพราะว่าคุณไปซื้อพันธบัตรแล้วเนี่ยราคาพันธบัตรมันต่ำไงเพราะมันตกต่ำลงใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เท่ากับว่าผลตอบแทนที่คุณได้มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าคุณถือพันธบัตรไว้ในอนาคตคุณคุณก็จะได้กำไรมากขึ้นใช่ไหมใช่ไหมครับ
ผลตอบแทน นะผลตอบแทนสูง ครับ
อ่ามันก็ทำให้เกิดกลายเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดเอาเงินจากทั่วโลกเนี่ยไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจอเมริกาดีนะครับแต่เพราะว่าผลตอบแทนพันธบัตรมันดีไงเพราะราคามันตกไง
อืม อ๋อครับ
ใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนของภาคตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกภาคการเงินทั่วโลกอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากไอ้ปัญหานโยบายการคลังอย่างที่ผมกล่าวแล้วเนี่ย นโยบายการเงินเนี่ยมันน่าไว้ใจไหม
อืมไม่ไว้ใจ
เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้มันยังไม่รู้เลยนะครับว่าว่าคณะกรรมการการเงินหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดจะเอายังไงแน่
อืม
คุณจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไหมขึ้นอีกกี่ครั้ง
อืม
และจะ และแล้วก็หลังจากแม้ว่าจะขึ้นต่อไปแล้วไม่ขึ้นต่อเนี่ยคุณจะยังดำรงอัตราดอกเบี้ยระยะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยนะฮะหรือว่าใกล้ๆถ้าขึ้นอีกสองครั้งมันก็จะใกล้
ได้หรือเปล่า
หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ติดต่อยาวนานขนาดไหน และยิ่งมันดำรงอัตราดอกเบี้ยสูงๆไว้มากมันกระทบต่อทั่วทั้งโลกล่ะใช่ไหมครับเพราะทั่วทั้งโลกก็ต้องปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของตัวเองขึ้นเหมือนกัน
ตาม
และพอนโยบายดอกเบี้ยของตัวเองนโยบายนโยบาย
ดอกเบี้ยนโยบาย
ดอกเบี้ยนโยบายขึ้นเนี่ยมันกระทบต่อดอกเบี้ยในเชิงพาณิชย์เนี่ยฮะที่ที่สถาบันการเงินปล่อยกู้ให้แก่ให้ให้แก่ประชาชนนี่นะครับนะให้แก่ผู้กู้เนี่ยใช่ไหมครับมันก็กระทบไปทั่วโลกเนี่ยเป็นลูกโซ่เลยใช่ไหมครับนะ
ต้นทุนก็สูงขึ้น ครับ
ครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ คำถามว่าเห็นเหตุผลว่าทำไมเฮนรี่พอลสันเนี่ยต้องเดินทางไปจีน
อืม
และทำไมจึงมีข่าวคราวว่าเอออเมริกาจะเชิญเหอลี่เฟิงเนี่ยไป พบปะพูดคุยกับเยลเลนเนี่ยที่ที่กรุงวอชิงตันดีซีนะฮะในในไม่ช้าไม่นานนี้ นะครับและข้อสำคัญเพราะอะไรครับเพราะเยลเลนได้เดินทางไปจีนไปแล้วไงครับเมื่อไม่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 เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับนะ
กลับไปปักกิ่ง
นะครับ ครับฉะนั้นเมื่อปีนี้แล้วเราก็จะเห็นเลยว่าเออตอนนี้เนี่ยทำไมนะครับ โจไบเดนจึงอยากให้สีจิ้นผิงเนี่ยไปร่วมประชุมเอเปก Summit ที่ซานฟรานซิสโกที่จะจัดขึ้นในช่วงกลางเดือนหน้านี้นะครับกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างมากนะครับ
พฤศจิกาเนี่ย
คำถามคือว่าเออ คุณก็ต้องติดตามอย่างมากเลยคือว่าในวันสองวันเนี้ยนะครับที่คณะของชัคชูเมอร์นะครับเดินทางไปอยู่ในจีนเนี่ย
ได้รับการรับอะไร
ได้ไปพบปะกับใครบ้าง
อืม
นะครับมีโอกาสได้พบปะพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไหม
อ่า
นะครับเพราะว่าถ้าเผื่อว่า <coughs> ไม่ได้พบกับคนที่ วี ไอ พี พอนะ
ครับ
เพราะอะไรครับถ้าไม่ได้พบปะกับสีจิ้นผิงเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นไงครับ ถ้าเผื่อว่าเกิดโจไบเดนเกิดวานให้ชัคชูเมอร์ฐานะที่เป็นนักการเมืองอาวุโสในพรรคเดียวกันเนี่ย
ครับ อ่ะ ครับ
นำสารนำการเชิญอย่างไปขอให้เชิญอย่างจริงจังอย่างมากมายเพื่อให้ให้จีนไปร่วมเนี่ยนะครับมันแล้วก็ในที่สุดแล้วสีจิ้นผิง เกิดไม่ได้ไปร่วมประชุมเนี่ย
อืม
ไปย้อนคิดลองคิดต่อเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนจะเป็นยังไงครับ
โอ้โห ก็แย่ลงกว่าเดิมนะ
และข้อสำคัญเนี่ยก่อนที่ ชัคชูเมอร์จะเดินทางไปจีนเนี่ยนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
<coughs> อเมริกาก็ใช้มุกเดียวกันเลย
อ่าทำไมครับ
คืออะไรครับ ก็คือขึ้นบัญชีดำบริษัทจีนอีก
บริษัท
สี่สิบสองบริษัท
<laughs> เรียกร้องความสนใจนะ
ว่าว่ากล่าวหาว่าไปร่วมมือกับรัสเซีย
อ๋อ
นะครับแล้วก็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 ไม่ให้บริษัทของจีนเนี่ยเอาอเมริกาเนี่ย ไปติดต่อค้าขายด้วย
อืม
แบบเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
จีน่าไลมอนโดก็ไปไปพูดในใน Senate ไอ้ committee นะฮะ
แบบเดียวกัน
ว่าโอ้โหจะต้องเข้มงวดกวดขันในการส่งออกไปจีนได้เพิ่มมากขึ้นด้านเทคไฮเทคเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะ หัวเว่ยที่ผลิตไอ Mate หกสิบ Pro ออกมาเนี่ยมันเขย่าความรู้สึกมากมายเหลือเกิน
ครับ
นะครับฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้ เป็นเรื่องที่เราต้องจับตามอง
ครับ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 
นะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ครับครับหมดเวลาพอดีครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ